สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลกันในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆหรือคู่ วี ไอ พี แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผมเรามาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็ยังมีโปรแกรมของฟุตบอลในลีกยุโรปเตะกันต่อเนื่องนะครับวันนี้โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่เน้นๆคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่หกคู่ครับวันนี้ก็มีฟุตบอลนอร์เวย์เทปเปลิเกนคู่ระหว่างไวกิ้งพบกับฮาเลซุนฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานทีมซิริอุสพบกับมอลบี้ฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนอร์ทเยลลันเปิดบ้านพบวีบอกแล้วก็เป็นฟุตบอลสวีเดนซุปเปอร์เลเทนทีมโกเตบอกพบกับทีมวาสเตลัสอีกคู่ก็เป็นเฮลซิงบอกพบกับเทเลบอกแล้วปิดท้ายด้วยฟุตบอลโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเป็นทีมโคโรนาพบกับทีมสลาก ทั้งหกคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเท่ากันนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงมาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับเริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ทิปเปลิเกนคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมไวกิ้งจะเปิดสนามไวกิ้งสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมฮาเลซุนคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเป็นราคาคู่นี้นะครับเป็นเจ้าบ้านไวกิ้งเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สามลูกมาดูผลงานของเจ้าบ้านไวกิ้งตอนนี้เขาอยู่อันดับสามในลีกนอร์เวย์ลงเล่นในลีกไปทั้งหมดสิบสี่นัดชนะเก้านัดเสมอสองนัดและแพ้ไปสามนัดยิงได้สามสิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนมาดูผลงานการเล่นในบ้านเจ็ดนัดก็ชนะมาได้ห้านัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดยิงได้ยี่สิบเอ็ดประตูเสียสิบเอ็ดประตูมีอัตรา win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนอาเลซุนตอนนี้พวกเขารั้งอันดับบ๊วยในลีกอยู่ครับลงเล่นในลีกไปสิบห้านัดชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสิบสองนัดยิงได้สิบประตูเสียสามสิบสามประตูมีอยู่แค่เจ็ดคะแนนมาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็แพ้รวดไปทั้งเจ็ดนัดโดยยิงได้แค่สามประตูและเสียถึงสิบเก้าประตูมีอัตรา win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง head to head สิบนัดหลังสุดก็เป็นทางไวกิ้งชนะมาได้สามนัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปสามนัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นทางทีมไวกิ้งออกไปเยือนทีมอาเลซุนแล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมไวกิ้งกันครับสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้ถึงเจ็ดนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนทีมสตาร์เบกแล้วก็ชนะมาได้สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้านั้นไวกิ้งเล่นในบ้านแล้วก็ชนะเฮาเกซุนไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมวาเลเรนกาแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งโดยสิบนัดหลังสุดที่ลงเล่นก็ชนะราคามาถึงหกนัดและเสียราคาไปสี่นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปหกนัด เจ้าหนึ่งนัดและ under ไปสามนัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมอารีซุนกันครับ สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางอารีซุนชนะไปได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหกนัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นอารีซุนก็ออกไปเยือนทีมลินสตอมแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้านั้นอารีซุนเล่นในบ้านและแพ้กับทีมออสแกนแลนด์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมฮามคามแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งโดยผลงานการเล่นสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาสามนัดและเสียราคาไปหกนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปแปดนัดและ under ไปหนึ่งนัดมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้นะครับของทีมไวกิ้งเกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยเกมนี้วางมาคัสโซบัคเคนลงคุมเกมตรงกลางสนามส่วนสามประสานในแดนหน้าเกมนี้น่าจะใช้นิโคลัสดากอสซิโนลงทำเกมรุกร่วมกับซัตโกทีปิดแล้วให้ลาร์สยอร์เกนซาวินเซนลงเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคอยล่าตะข่ายในเกมนัดนี้มาดูความพร้อมทางด้านทีมเยือนอาริซุนกันครับเกมนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันโดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมาหนึ่งรายแล้วก็มีผู้เล่นติดโทษแบนอีกหนึ่งรายเกมนี้ทางอาริซุนก็น่าจะวางคริสโตเฟอร์บาเมนลงคุมเกมตรงกลางสนามส่วนสามประสานในแดนหน้าเกมนี้ใช้อีซักอาติงกาลงทำเกมรุกร่วมกับคริสโตเฟอร์โอเดมาบัคเคนส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะวางบียอนคริสเตียนเซนลงล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับโดยเกมนัดนี้นะครับเป็นการเจอกันของสองทีมที่ทำผลงานในช่วงหลังแตกต่างกันอย่างมากครับโดยไปทางทีมไวกิ้งเจ้าบ้านที่ทำผลงานในช่วงหลังได้ดีกว่ามากโดยห้านัดหลังสุดที่พวกเขาลงเล่นพวกเขาก็ยังไม่แพ้กับทีมใดเลยครับโดยชนะไปได้ถึงสี่นัดและเสมออีกหนึ่งนัดผิดกับทีมเยือนอย่างอารีซุนพวกเขาทำงานในช่วงหลังได้ไม่ดีเอาเลยนะครับโดยห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นพวกเขาก็แพ้ไปถึงสี่นัดและชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเลยราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านไวกิ้งไปต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สามลูกคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมไวกิ้งเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีและผลงานในช่วงหลังของพวกเขาก็ทำงานได้ดีด้วยและในฤดูกาลนี้ทีมไวกิ้งก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับโดยเกมรุกของพวกเขามีความเฉียบคมค่อนข้างสูงครับในการเล่นในบ้านโดยเจ็ดนัดที่ลงเล่นในบ้านก็ยิงได้ถึงยี่สิบเอ็ดประตูเกมนี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งก็น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในนัดนี้ได้ครับแล้วก็น่าจะยิงขาดเกินแต้มต่อที่ต่อถึงลูกควบลูกครึ่งด้วยคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมไวกิ้งสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ไวกิ้งจะเปิดบ้านและชนะทีมอาเลซุนไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองคู่นี้เป็นฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานเป็นการพบกันระหว่างทีมซิริอุสจะเปิดบ้านพบกับทีมมอลบี้คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลยราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านซิริอุสไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งมาดูผลงานและตารางคะแนนของทีมซิริอุสตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสิบสองในลีกลงเล่นในลีกไปสิบห้านัดชนะสี่นัดเสมอห้านัดและแพ้ถึงหกนัดยิงได้สิบเก้าประตูเสียยี่สิบสามประตูมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนมาดูผลงานการเล่นในบ้านเจ็ดนัดชนะมาได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสี่นัดยิงได้สิบประตูเสียสิบสองประตูอัตราวินเรทอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุด หกเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานทีมเยือนมอลบี้ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ สิบ ในลีกเล่นในลีกไป สิบห้า นัดชนะ ห้า นัดเสมอ สี่ นัดและแพ้ไป หก นัด ยิงได้ สิบสาม ประตูเสีย สิบหก ประตู มีอยู่ สิบเก้า คะแนน มาดูผลงานการเล่นไปทีมเยือน เจ็ด นัดก็ชนะมาได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ สี่ ประตูและเสียไป แปด ประตูอัตราวิเรตอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมซิริอุสชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป ห้า นัด โดย ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันนะครับ ก็เป็นทางมอลบี้เปิดบ้านและชนะทีมซิริอุสไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมซิริอุส สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ถึง สี่ นัดและแพ้ไป หก นัด โดยนัดล่าสุดที่ลงเล่น ทีมซิริอุสก็ออกไปเยือนทีมเดเกฟอร์สแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและแพ้กับฮัมมาบี้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมเมาโมแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ โดย สิบ นัดที่ลงเล่นก็ชนะราคามา สี่ นัดและเสียราคาไป ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัด เจ้า หนึ่ง นัดและ under ไป สอง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมมอลบี้ สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางมอลบี้ชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป ห้า นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่มอลบี้ลงเล่น ก็ได้เล่นในบ้านและแพ้กับทีมนอร์ทโคปิ้งไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมเมาโมและชนะมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและเสมอทีมเคามาไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยผลงาน สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา สาม นัด เจ้า หนึ่ง นัดและเสียราคาไป ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัด เจ้า สอง นัดและ under ไป สาม นัด มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมซิริอุสครับ เกมนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยแนวรับในเกมนี้น่าจะวางตัวหลักอย่างฮิลลิก คาสเตเกนลงคุมแนวรับ มิดฟิลด์คู่คุมเกมตรงกลางสนามน่าจะเป็นหน้าที่ของเจมี่ลอช ลงคุมเกมร่วมกับแดเนียลสเตซันศูนย์หน้าคู่ในวันนี้น่าจะวางเวสซัมอาลี จับคู่กับโจคิมเพอร์สัน เป็นสองหัวหอกลงล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ มาดูฝั่งทีมเยือนมอลบี้ เกมนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาหนึ่งราย มิดฟิลด์ตัวคุมเกมตรงกลางสนามน่าจะใช้เจสเปอร์กุปตัฟสัน ลงคุมเกมร่วมกับดาวิดลอสควิชอีกคนนึงน่าจะเป็นเอเลียสเตาศูนย์หน้าคู่เกมนี้น่าจะวางมามูโดโมโล ลงจับคู่กับมาร์คเฟนเกอร์ เป็นสองหัวหอกที่จะลงล่าตะข่ายในนัดนี้ครับเกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันเป็นสองทีมที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับในช่วงหลัง โดยผลงานของซิริอุสในการลงเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้แค่ สอง นัด มาเจอกับทีมเยือนมอลบี้ที่ออกไปเยือน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ สอง นัดเช่นกัน เลยราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านซิริอุสเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สูสีกันครับ แต่ด้วยผลงานการเจอกันเอง head to head สี่นัดหลังสุดที่เจอกันเป็นทางมอลบี้ที่พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าโดยชนะรวดมาทั้ง สี่ นัด เกมนี้โค้ชเฮียยังคิดว่าทางมอลบี้ไม่น่าจะแพ้ในนัดนี้ครับในการมาเยือนทีมซิริอุสในบ้าน แต่ผลเสมอน่าจะเป็นผลที่ออกได้กว้างที่สุดครับในเกมนี้ แต่จะให้เลือกนะครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองมอลบี้สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ซิริอุสจะเปิดบ้านและเสมอกับมอลบี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ สาม คู่นี้เป็นฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมนอร์ทเจลแลนด์จะเปิดสนามฟาลุมปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมวีบอก คู่นี้ก็คิกเอาเวลาเที่ยงคืนตรงครับเรทราคาคู่นี้ให้ทางนอร์ทเจลแลนด์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม มาดูผลงานของเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาเป็นแชมป์ลีกของประเทศ ส่วนทีมเยือนวีบอก เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับสามในลีก เรามาดูผลงาน head to head ที่ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด ก็ไปทางนอร์ทเจลแลนด์ที่ชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ สี่ นัดและแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันนอร์ทเจลแลนด์ก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมวีบอกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมนอร์ทเจลแลนด์สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ สี่ นัดเสมอ สี่ นัดและแพ้ไป สอง นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น พวกเขาก็ลงเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องนอร์ทเจลแลนด์ก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมมักเตเบิร์กไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้าน แล้วก็เสมอกับทีมโอลิมเปียกอสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมเซาบวกแล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์โดยผลงานสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาห้านัด เจ๊าไปสองนัดและเสียราคาไปสามนัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปสามนัด เจ๊าหนึ่งนัดและอันเดอร์ไปถึงห้านัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมวีบอกกันครับ สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สาม นัด และแพ้ไป สี่ นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง วีบอกก็ออกไปเยือนทีมซิลเคลบอก แล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง โดยนัดก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือนทีมอาร์อูสแล้วก็เสมอมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนทีมโอเดนเซ่แล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ โดยทั้ง สาม นัดเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องทั้ง สาม นัดเลยนะครับ โดย สิบ นัดหลังสุดพวกเขาก็กินราคามา สี่ นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัดและเสียราคาไปถึง ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป ห้า นัดและอันเดอร์ไป ห้า นัด เกมนี้เป็นนัดแรกของทั้งคู่นะครับในฤดูกาลใหม่นี้ โดยผลงานการอุ่นเครื่องในช่วงหลัง สาม นัดหลังสุดของทั้งคู่ พวกเขาก็สามารถทำผลงานได้ดีพอกันครับ โดยชนะมา หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัดเท่ากันเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์ไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม เกมนี้ทางนอร์ทเจลแลนด์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานการเล่นที่เจอกันในบ้านของนอร์ทเจลแลนด์สามนัดหลังสุด พวกเขาก็ยังไม่แพ้กับทีมวีบอกนะครับ โดยเสมอมา หนึ่ง นัดและชนะมาอีก สอง นัด แล้วด้วยมาตรฐานการเล่นของทีมนอร์ทเจลแลนด์บวกกับประสบการณ์ของนักเตะ และในฤดูกาลนี้พวกเขาเสริมตัวผู้เล่นได้ค่อนข้างลงตัวครับ เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่านอร์ทเจลแลนด์ไม่น่าจะแพ้ในบ้านในเกมนัดนี้ อย่างแย่ที่สุดน่าจะออกที่ผลเสมอ คู่นี้โค้ชเฮียให้เลือกอยู่ต่อเจ้าบ้านนอร์ทเจลแลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่นอร์ทเจลแลนด์จะเปิดบ้าน แล้วจะเอาชนะทีมเยือนวีบอกไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ สี่ คู่นี้เป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลทเทนคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม จี เอ ไอ เอส โกเทนบอร์กจะเปิดสนามยูเลวีสเตเดียม รับการมาเยือนของทีมวาสเทลัสคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเรทราคาคู่นี้ให้ทีมโกเทนบอกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามมาดูผลงานของทีม จี เอ ไอ เอส โกเทนบอกตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสามในลีกดิวิชั่นสองลงเล่นในลีกไปสิบสี่นัดชนะเจ็ดนัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปสามนัดยิงได้ยี่สิบเอ็ดประตูเสียเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนมาดูผลงานการเล่นในบ้านเจ็ดนัดชนะมาได้สี่นัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดยิงได้สิบสองประตูเสียสี่ประตูตราเวเรียอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูผลงานทีมเยือนวัสเทลัสตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสองในลีกดิวิชั่นสองสวีเดนลงเล่นในลีกไปสิบสี่นัดชนะเก้านัดเสมอสามนัดและแพ้ไปสองนัดยิงได้ยี่สิบสี่ประตูเสียเก้าประตูมีอยู่สามสิบคะแนนดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนเจ็ดนัดชนะมาได้ห้านัดและแพ้ไปสองนัดยิงได้สิบสี่ประตูเสียแปดประตูตราเวเรียอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head สิบนัดหลังสุดก็เป็นทาง จี เอ ไอ เอส ชนะมาได้สี่นัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสี่นัดผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นทีมวาเทลัสเปิดบ้านและชนะทีม จี เอ ไอ เอส ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีม จี เอ ไอ เอส สิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้สี่นัดเสมอสามนัดและก็แพ้ไปสามนัดโดยนัดล่าสุดที่ลงเล่น จี เอ ไอ เอส ก็เปิดบ้านและเสมอกับทีมเกลเฟลไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยผลงานสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาสี่นัดและเสียราคาไปหกนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปห้านัดและ under ไปห้านัดมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมวาเทลัสกันครับสิบนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะมาได้ถึงเจ็ดนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดโดยนัดล่าสุดที่ลงเล่นทีมวาสเทลัสก็เปิดบ้านและชนะทีมอัสซิสเทนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยผลงานสิบนัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึงหกนัดและเสียราคาไปสามนัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำสิบนัดหลังสุดโอเวอร์ไปหกนัดและ under ไปสามนัดเกมนี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่อยู่หัวตารางโดยมีคะแนนห่างกันแค่ห้าคะแนนแต่ผลงานการเล่นในช่วงหลังครับเป็นทางทีมวาสเทลาที่ทำผลงานได้ดีกว่าโดยห้านัดหลังสุดที่เขาลงเล่นก็ชนะรวดทั้งห้านัดส่วนทางทีม จี เอ ไอ เอส เจ้าบ้านก็ทำผลงานเป็นรองครับโดยห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะมาได้สองนัดเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเรทราคาคู่นี้ครับให้ทาง จี เอ ไอ เอส โกเทนบอกเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ทาง จี เอ ไอ เอส ในช่วงหลังพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีแต่เกมนี้พวกเขาก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านผลงานการเล่นในบ้านที่เจอกันเองกับทีมวาเทลัสพวกเขากลับทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยครับโดยสี่นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้าน จี เอ ไอ เอส พวกเขาก็สามารถชนะมาได้ถึงสามนัดและเสมออีกหนึ่งนัดโดยทีมเยือนวาเทลัสก็ยังไม่สามารถบุกมาเก็บชัยชนะได้เลยครับในบ้านของ จี เอ ไอ เอส ในสี่นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันคู่นี้โค้ชเฮียเชื่อใจเจ้าบ้าน จี เอ ไอ เอส ที่จะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้อีกนัดครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเจ้าบ้าน จี เอ ไอ เอส โกเทนบอกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่ จี เอ ไอ เอส จะเปิดบ้านก็ชนะทีมเยือนวาสเทลัสไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาวิเคราะห์ต่อที่คู่ที่ ห้า คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมเฮลซิงบอกจะเปิดสนามโอลิมเปียสเตชันต้อนรับการมาเยือนของเทลเลบอก คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเฮลซิงบอกเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง มาดูผลงานของเฮลซิงบอก ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ สิบเอ็ด ในลีก ลงเล่นในลีกไป สิบสี่ นัด ชนะ สี่ นัด เสมอ สี่ นัด แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัด ยิงได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สิบสาม ประตู มีอยู่ สิบหก คะแนน ผลงานการเล่นในบ้าน เจ็ด นัด ชนะมาได้ สอง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สาม นัด ยิงได้ ห้า ประตู เสีย หก ประตู อัตราวิเลียดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงานของทีมเยือนเทลเลบอก ตอนนี้พวกเขาก็รั้งอันดับ สิบ ในลีก ลงเล่นในลีกไป สิบสี่ นัด ชนะ ห้า นัด เสมอ สอง นัด แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นัด ยิงได้ สิบแปด ประตู เสีย ยี่สิบสี่ ประตู มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน มาดูผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน เจ็ด นัด ชนะมาได้ หนึ่ง นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สี่ นัด ยิงได้ แปด ประตู เสีย สิบสี่ ประตู อัตราวิเลียดอยู่ที่ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน สิบ นัดหลังสุด เป็นทางเฮลซิงบอกชนะไปได้ถึง หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นฟุตบอลถ้วยสวีเดนครับ ทีมเฮลซิงบอกเปิดบ้านและแพ้กับทีมเทลเลบอกไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ หนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเฮลซิงบอก สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไป สาม นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น เฮลซิงบอกก็ออกไปเยือนทีมออไกด์แล้วก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา สี่ นัด เจ๊าไป หนึ่ง นัด และเสียราคาไป สาม นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สอง นัดและอันเดอร์ไป หก นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเทลเลบอก สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ถึง หก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ไป สอง นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น เทลเลบอกก็ออกไปเยือนทีมโอเลโบ แล้วก็เสมอกันมาด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ โดย สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา หก นัด และเสียราคาไป สอง นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัด และอันเดอร์ไป สี่ นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ เป็น สอง ทีมที่อยู่ท้ายตาราง และทั้งคู่ก็มีอันดับติดกันครับ มีคะแนนห่างกันแค่ หนึ่ง คะแนน โดยผลงานโดยรวมทั้งคู่นะครับใน ห้า นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้พอใช้ได้พอกัน โดยทางเจ้าบ้านเฮลซิงบอก ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ ห้า นัดและแพ้ไป สอง นัด ซึ่ง สอง นัดของพวกเขาในการพ่ายแพ้ก็เป็นการอุ่นเครื่องทั้ง สอง นัดครับ มาดูทางฝั่งเทลเลบอกทีมเยือนครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็สามารถเก็บชนะได้แค่ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ไป สอง นัด โดย สอง นัดที่เขาชนะก็เป็นเกมอุ่นเครื่องทั้ง สอง นัดเช่นกันเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านเฮลซิงบอกเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าทีมเฮลซิงบอกมีผลงานดีมาก ในการลงเล่นในลีก สาม นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชนะได้ทั้ง สาม นัดเลย มาเจอกับทีมเยือนเทลเลบอกที่ผลงานการเล่นในลีก สาม นัดหลังสุด พวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยครับ โดยแพ้ไป สอง นัดและเสมอมา หนึ่ง นัด คู่นี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านเฮลซิงบอกน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชนะในเกมนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อเจ้าบ้านเฮลซิงบอก สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่เฮลซิงบอกจะเปิดบ้าน แล้วจะชนะทีมเยือนเทลเลบอก ไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายวันนี้ครับ คู่ที่ หก คู่นี้เป็นฟุตบอลโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่ง คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโคโรนาจะเปิดบ้านพบกับทีมสลาก เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านโคโรนาเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง เกมนี้เป็นเกมนัดแรกนัดเปิดสนามนะครับของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ เรามาดูผลงานของทีมโคโรนาเจ้าบ้าน เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับ สิบสาม ส่วนทางทีมสลากพวกเขาทำงานได้แย่กว่าเล็กน้อย โดยพวกเขาจบอันดับ สิบห้า ในลีก มาดูผลงาน head to head ที่ทั้งคู่เจอกันใน สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางทีมโคโรนาชนะมาได้ ห้า นัด เสมอ สาม นัดและแพ้ไป สอง นัด โดยผลงานนัดล่าสุดทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน โคโรนาก็ออกไปเยือนทีมสลากก็เสมอมาได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมโคโรนา สิบ นัดหลังสุด ก็เป็นทางโคโรนาชนะมาได้ สี่ นัด เสมอ สอง นัดและแพ้ไป สี่ นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง ทีมโคโรนาก็เปิดบ้านและชนะทีม แอล เค เอส ในไซซ่าไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ โดย สิบ นัดหลังก็ชนะราคามา สาม นัด เจ๊า หนึ่ง นัดและเสียราคาไป สี่ นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป หก นัดและอันเดอร์ไป สอง นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมสลาก สิบ นัดหลังสุด พวกเขาก็ชนะมาได้ สาม นัด เสมอ สอง นัดและแพ้ไป ห้า นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลอุ่นเครื่อง ทีมสลากออกไปเยือนทีมเอเกเบียเกเอา แล้วก็แพ้ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยผลงาน สิบ นัดหลังสุดก็ชนะราคามา สี่ นัดและเสียราคาไป ห้า นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สูงต่ำ สิบ นัดหลังสุดโอเวอร์ไป สี่ นัดและอันเดอร์ไป ห้า นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ เป็นนัดเปิดสนามของทั้งสองทีม โดยผลงานการอุ่นเครื่อง สาม นัดหลังสุดก็เป็นทางทีมโคโรนาที่พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่า โดยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ หนึ่ง นัด ส่วนทางทีมเยือนทีมสลากผลงาน สาม นัดหลังสุดในการอุ่นเครื่อง พวกเขาก็แพ้รวดมาทั้ง สาม นัดเลยครับ เรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านโคโรนาเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าน่าอยู่ต่อเจ้าบ้านอย่างโคโรนาครับ เพราะว่าพวกเขามีผลงานที่ดีด้วยในการเจอกันเองกับทีมสลากในการลงเล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้รวดทั้ง ห้า นัดเลยครับ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อทีมโคโรนาสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทีมโคโรนาจะเปิดบ้าน แล้วจะชนะทีมสลากไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ก็ครบถ้วนกันไปนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง หก คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และทีเด็ดเพื่อนๆกันไปครับ โค้ชเฮียก็จะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีทั้ง หก คู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกไวกิ้งจะเปิดบ้านพบกับฮาเลซุนเรทราคาคู่นี้ให้ไวกิ้งเป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ สาม ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อไวกิ้ง สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่ซิริอุสพบกับมอลบี้เรทราคาคู่นี้ให้ซิริอุสเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองมอลบี้ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่นอตเจลแลนด์เปิดบ้านพบวีบอกเรทราคาคู่นี้ให้นอตเจลแลนด์ต่อที่ราคาปอปอ สูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อนอร์ดเจลแลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่ เจ เอ ไอ เอส โกเทนบอกเปิดบ้านพบกับวาสเตลัสเป็นราคาคู่นี้ให้ จี เอ ไอ เอส เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อ จี เอ ไอ เอส สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงมาถึงคู่เฮลซิงบอกเปิดบ้านพบกับเทลเลบอกเป็นราคาคู่นี้ให้เฮลซิงบอกเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเฮลซิงบอกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่สุดท้ายโคโรนาพบกับทีมสลากเป็นราคาเปิดที่เจ้าบ้านโคโรนาต่อที่ปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อโคโรนาสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้งหกคู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆไปครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ต้องฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนมาพบกันใหม่กับโค้ชเฮียได้ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ